แม่งเป็นหยังนี่ฮะเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี หนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาดูโรงงานผลิตเตาครับนี่ โดยเสียเต้ยเตาแตก <laughs> แม่นบ่ก็ เสียเต้ยเตาแตกเลยฉายาเรา โอ้แตกแล้วแตกแล้วอุ้ย
บ่แตก
ว่าแตกบ่ครับโอ้ เสียเต้ยคนรอครับนี่ เฮ็ดยังอ่ะ
เฮ็ดเตา
เฮ็ดเตาโอ
<laughs>
้ อันนี้เขาเอิ้นว่าเตาอิหยังครับ ฮะเสียเต้ย
เตาปูน
เตาปูน
อ่ามันเตาไม้เลย
บ่เตาปูนอันนี้เตาปูนอันนั้นเตาหยังเตาฟืนบ่
เตาฟืน
เตาเตาปูนแต่ว่าใส่ฟืน ฮะ เตาอั้งโล่ ฮะ เตาฮาด
อันนี้เขาเอิ้นเตาปิ้ง้
โอ แหล่งผลิตมันอยู่ตรงนี้นี่เองครับ สิ่งที่ทุกคนตามหา โอ้ แน่นอนแต่ว่า มาดูขั้นตอนการผลิตเตาครับ วิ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  นี่ผู้สาวเฮ็ดเตาพร้อมครับพี่น้อง อุ้ย เมื่อน่ะเมื่อน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันไปสัมภาษณ์กัน เอ้ย ปาดสัมพ่อเต่าหน่วยงามแล้วเนาะ ผู้สาวผู้งามเฮ็ดเตาเนาะเอ้ย
เรียนออนไลน์แล้วก็มาเฮ็ดเตาใส่นี่ล่ะ
ปาดคือขยันแต่ว่า เอาไปส่งแท้แล้วครับเนี่ย
ไปส่งเชียงขวัญ
เจ้โอ้ เขาเป้าแต่ว่า
ไปส่งโรงงานเชียงขวัญพุ่นล่ะ
ปาดลูกสาวเจ้าของเสียเฮ็ดเตาครับ เพิ่นเฮ็ดเตาเองเลยพุ่นน่ะ โอ้คือขยันแต่ว่า แน่นอนแน่นอน เอาได้ไปโรงเรียนไปเนี่ย
เรียนออนไลน์
บ่ เขาบ่เปิดติโรงเรียนสตรี
เปิดวันที่สิบ
อืม โอ้ โอ้คือเก่งแต่ว่าพุ่นน่ะ
เปิดมาเรียนวันที่สิบ
เป็นไดครับเป็นไดครับเอ้ยเฮ็ดเตาก็เป็น เฮ็ดหยังกันขั้นตอนหยังนี่ประกอบฟิล์มบ่
หาเงินค่าเทอมเนาะ
ประกอบฟิล์มเตาบ่เพิ่น ประกอบฟิล์มเพื่อจะล่อเตาครับ ไปเอออะไร คือเถอะวะ มาทานมาทาน เทปูนพร้อมบ่เนี่ย
ประกอบแล้วค่ะ
เย้
พ่นน้ำมันก่อนยังเท
พ่นน้ำมัน
ถอดแล้วก็ดิ พ่นน้ำมันประกอบฟิล์มแล้วพ่นน้ำมัน โอ้ผู้ใดสนใจ อยากได้เตาเพิ่มนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปจำหน่ายหรือว่า จะเอาไปใส่กะ ติดต่อได้เบ้าเต้ยเบอร์โทรยังก็ เบอร์โทรยังเบอร์โทรยัง เบอร์โทรแหม <laughs> ไม่ไม่ยิ้มใส่กล่องนี่ <laughs>
เป็นบุญเป็นงานกับว่าซื้อได้เด้อ
เอ้เอาเอาเอาให้เก้เพิ่นฝากร้านนะโรงงานเพิ่น
ไปทั้งสื่อทั้งตรงนั่นแหละ
ติดต่อติดต่อเบอร์โทรยังก็
ติดต่อมาได้เบอร์โทร ยังว่าโอลืม
ห่วยจะตื่นกล้องแม่ล่ะจำเบอร์ก็บ่ได้ <laughs>
เบอร์ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้านะครับ
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
หนึ่งแปดแปดห้า
ฮะ
หนึ่งแปดแปดห้า
หนึ่งแปดแปดห้า
เออโทรมาโลด
เออโทรมาโหลดมาติดต่อเพิ่น ถามว่า อันแม่นโรงงานผลิตเตาวะครับว่าสิ เออเพิ่นส่งออกทั่วโลกครับนี่ท
อันั่แม่น
วประเทศว่าทั่วโลก
แม่นลงเตาสุริยะบ่ว่าซั่น้
โอ โรงเตาเสียสุริยา คนโก้แหม เพิ่นน่ะเป็นตาสั่งนี่ครับเตาพี่น้องเบิ่งเพียง เบิ่งแตาผู้เฮ็ดก็ งามปานนี้ล่ะไปเออเตาที่หน่วยงามปานใดเอ้ย <laughs>
มันแต่ผู้เห็นกับมีแต่ผู้งามๆรอๆล่ะ
อืม แม่นมีแต่ลูกสาวเพิ่นสวยเดิพุ่นน่ะ เฮ็ดเตาพร้อมเฮ็ดเตาเองพร้อม
ใช่ก็รอ
เออเก่งขนาด
มาบ่ท้องอีกสาวหนึ่งเฮ็ดเนาะ
อยู่ไสล่ะไปไสล่ะ
สาวหนึ่งเฮ็ดแล้วเหรอไปเหรอ
ไปไสล่ะ
เขาเฮ็ดแล้ว
โอ้ ลูกสาวสองนี่ครับเนี่ย เสียโก้เพิ่น เพิ่นน่ะเพิ่นกำลังเตรียมหมู่แล้วแม่นบ่ สิสมปูนแล้วสิสมปูนแล้ว ดูขั้นตอนการผลิตครับอืมถอดฟิล์มครับ
ธรรมดาค่าแล้วอีกโดน
โอ้ฟิล์มก็หลายนะครับนี่จักจักจักฟิล์มครับนี่ ทั้งหมดจักจักฟิล์ม
เจ็ดสิบนี่ละ
เนี่ยไหม เมื่อนี้เลย
เจ็ดสิบพิมพ์เทมือละสองรอบ้
โอ เทมือละสองรอบ
โอ้ยพ่อแม่นตัวกระได
เจ็ดสิบฟิล์ม
เจ็ดสิบกว่าอยู่ เล่นตามใหญ่เจ็ดสิบกว่าพิมพ์
สาธุ
มือละสองรอบได้มือละร้อยห้าสิบโลนี่ละ
โอ้ โรงงานมันอยู่นี่เองครับพี่น้อง เออผมตามหามาหลายปีแล้วโอ้เตาหมูนี่เพิ่นผลิตอยู่ไส ไม่ได้แท้อยู่นี่เองนี่เองโอ้ย นำหาเออ มาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เอ้ยสัวสิตามหาเห็น
อยู่ไกลกันเนาะ
ว่าอยู่ว่าเต่ามาแต่ไสว่าหาบ่เห็นจักเที่ย ผู้ใดเป็นผู้ผลิตนั่นเด้ เอาเอาเอาทางบุญคือทุบเหรอฮะนี่ ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนครับ หัวก็ถอดฟิล์มอะไรคือทุบเล่นเหรอฮะนี่ โอ้ยมันเป็นยังครับเนี่ย
มันแตก
มันบ่สวยงามบ่
มันบิน
อืมรีไซเคิลได้ตัวนี้ไหม
บ่เอา
เอาไปสมอีกวะเนี่ย
สมไหม
โอ้
คุณภาพบ่ดีบ่ปล่อยสู่ตลาดตัว
แน่นอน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 
<laughs>
<laughs> ขายแต่ของดีมีคุณภาพครับ ปูนก็ใช้ปูนยี่ห้อดี
อินซีเพชร
อินทรีเพชรอย่างดีครับบ่มันปอดแลนเด้ครับ
ปอดแหลมคัก <laughs>
ของแท้ของแท้ โอ้ อันใดบ่ผ่านเพิ่นถอดแล้วเพิ่นก็ บดใหม่ครับนี่มีเครื่องบดปูน ผลิตปูนเองพร้อมนี่เห็นบ่เนี่ย <laughs> รีไซเคิลครับ ว่าน่ะเออ อันนี้เตามัน บ่สวยครับบ่สวยงามเพิ่นก็เลยทุบครับนี่ ซ้ำมันสิแข็งก่อน ซ้ำมันถอดฟิล์มใหม่ๆมันกำลัง ทันได้แก่น โอ้จานเต้มาอยู่นี่นี่เองตัวนี้แหมว่าอยู่ว่าไปไสว่ายามมื้อเช้า ยามแลงไปไสน้อวะไปแท้มาอยู่โรงงานผลิตเตาตัวนี่แหม เอา ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับแหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้สาวฝากฝากร้านดีกว่า เบอร์โทรเบอร์โทรยังเกาะ ศูนย์ยังเกาะ
ศูนย์เก้าห้าหกหนึ่งแปดหนึ่งแปดแปดห้า
อ๋อโอเคครับโทรมาได้โทรมาได้เดี๋ยวมาโทรจีบลูกสาวมันเด้อ อย่ากลัวเราหายดิ <laughs> เอ้ยไป ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ นี่มาพามาเบิง โรงงานผลิตเตาครับมื้อนี้ อ่ะสวัสดีครับ